แฟนหงแดงห้ามพลาดเสื้อลิเวอร์พูลฤดูกาล 2025-2026 ของแท้จาก Adidas มาถึงแล้ว รวมเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ พร้อมดีไซน์สุดคลาสสิกที่ทุกคนต้องมี สั่งซื้อเลยวันนี้รับรองใส่แล้วเท่สุดๆ แอดมินจะติดลิงก์ไว้ที่ข้างล่างคลิปนี้นะฮะ สวัสดีครับพบกับสุรการลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ มั่นต้องจังสี่ เด็กไม่มีของสิวันในเปิดเผยนะครับหงแดงไม่ซื้อปีกซ้ายใหม่ พร้อมดันเอ็นกูโมฮา ขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่เต็มตัวนะฮะ ดีเดนอันเฟลนะครับสื่อวงในของลิเวอร์พูลออกมาเปิดเผยนะครับว่าบอร์ดบริหารและทีมงานสตาฟโค้ชของหงแดง มีแนวโน้มที่จะไม่ซื้อปีกซ้ายคนใหม่เข้ามาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ เนื่องจากต้องการผลักดันลิโอเอ็นกูโมฮาตัวรุกริมเส้นมากพรสวรรค์ขึ้นสู่ทีมทุกใหญ่อย่างเต็มตัวนะครับ ตำแหน่งปีกซ้ายของลิเวอร์พูลนะครับมีโควต้าว่างลง1ตำแหน่งหลังจากลุยดิอาร์ตย้ายไปเล่นกับไบเยิร์นมิวนิกด้วยค่าตัว 65 ล้านปอนด์ทำให้อาร์เนอ สล็อตกุนซือหงแดงลิเวอร์พูลเหลือเพียงโคดี้ กักโปเป็นตัวหลักเพียงคนเดียวเท่านั้น เอ็นกูโมฮานถูกจับตามองว่าอาจจะเป็นคู่แข่งสำคัญของกักโปขณะที่สล็อตก็ยังมีตัวเลือกในตำแหน่งอื่นอย่างฮูโกเอเกติเก้และฟลอเรนเวียตที่ฉีกออกมาเล่นได้หากจำเป็น แต่เมื่อพิจารณาการตัดสินใจขายดีอาร์ตและยังไม่มีตัวแทนโดยตรงนั้น ก็เป็นไปได้ว่าดาวเตะในวัย16 ปี จะมีส่วนร่วมกับทีมชุดแรกมากขึ้น ขณะเดียวกันเอ็นกูโมฮาก็โชว์ฟอร์มอย่างยอดเยี่ยมในช่วงปรีซีซั่นกับลิเวอร์พูลโดยสามารถทำประตูได้ในเกมพบกับสโต๊กโยโกฮาม่าเอฟมารินอสและแอตเลติกบิลเบาซึ่งผลงานดังกล่าวก็ทำให้เจ้าตัวได้รับการชื่นชมอย่างมาก ในช่วงที่ผ่านมากับนักเตะดาวรุ่งมากพรสวรรค์มักถูกใช้งานในช่วงปรีซีซั่นก่อนจะกลับไปเล่นให้กับทีมเยาวชนอย่างไรก็ตามรายงานระบุว่าเอ็นกูโมฮาน่าจะถูกดันขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่เต็มตัวในฤดูกาลที่จะถึงนี้ และหงแดงก็เตรียมที่จะจับเขาขยายสัญญาฉบับใหม่ในระยะยาวในเดือนหน้าหลังจากอายุครบ 17 ปี ส่วนดาวรุ่งอีกรายอย่างเทรนิโอนี่นะครับก็ทำงานได้ดีเช่นเดียวกัน หลังจากแสดงถึงความเยือกเย็นเทคนิคและความหลากหลายในตำแหน่งการเล่น ซึ่งจะช่วยสอดแทรกเข้ามาอยู่ในทีมชุดใหญ่ได้ โดยหน้าที่อุ่นเครื่องเอาชนะแอตเลติกบิลเบาที่แอนฟิลด์ 4-1 นั้นเขาถูกจับให้เล่นทั้งมิดฟิลด์รวมถึงกองหลังตัวกลาง และทำงานอย่างยอดเยี่ยมอีกด้วย แม้จะมีแนวโน้มว่าทั้งเอ็นกูโมฮาและเทเนโอนี่อาจจะไม่ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงในทันที แต่คาดว่าพวกเขาจะได้รับการลงสนามที่มากขึ้นเรื่อยๆ ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า รวมถึงการมีส่วนร่วมกับทีมชุดU21 ปีของกุนซือล็อปเพจและยังคงสามารถลงเล่นในทีม U19 ปี ซึ่งจะเข้าร่วมการแข่งขันยูฟ่ายูทลีกในฤดูกาลนี้อีกด้วย สำหรับตลาดการนักเตะลิเวอร์พูลนะครับคาดว่าการเสริมทัพครั้งต่อไปจะเน้นไปที่กองหน้าตัวเป้า หลังจากที่ปล่อยดาร์วิน นูเยสให้กับอัลฮิลาลไปแล้ว โดยอเล็กซานเดอร์อิซักยังคงเป็นเป้าหมายแรก แม้การปิดดีลกับนิวคาสเซิลจะเป็นเรื่องที่ยากก็ตามนะครับ บ่ต้องไปเสียเงินดอกไม่ต้องเรียบเพนนั้นแน่หงแดงรอเซนฟรีเกฮีเสียแทนโกนาเต้ซีซั่นหน้า จะเป็นเพนนั้นอดีตปีกลิเวอร์พูลนะครับก็มาแนะนำให้ต้นสกัดเก่าดำเนินการคว้าตัวมาร์คเกฮีกองหลังกัปตันทีมคริสตัลพาเลซมาเสริมทัพแบบฟรีเอเย่นในช่วงซัมเมอร์หน้าเพื่อทดแทนอิบราฮิมาโกนาเต้ที่สอแววจะย้ายออกจากสโมสรนะครับ ลิเวอร์พูลกำลังมองหากองหลังตัวกลางคนใหม่หลังจากที่เจ้าเรลคอนซ่าย้ายไปเบอร์เลเวอร์คูเซ่นเมื่อเดือนที่แล้ว ก็ทำให้กุนซืออาร์เนอ สล็อตเหลือเซนเตอร์แบ็กตัวหลักในทีมเพียงแค่3คนได้แก่โกนาเต้โจโกเมสและเวอร์จิลฟันได ปัญหาหลักของลิเวอร์พูลคือโกนาเต้จะหมดสัญญาในปีหน้าและมีข่าวลืออย่างหนักว่าจะย้ายไปเล่นกับเรอัลมาดริดแบบฟรีๆส่วนเกฮีก็กำลังจะหมดสัญญากับพาเลซในปีหน้าเช่นกันซึ่งแผนนั้นก็มองว่าการคว้าตัวกองหลังทีมชาติอังกฤษในซีซั่นถัดไปนั้นจะเป็นช่วงเวลาที่สมบูรณ์แบบสำหรับหงส์แดง อดีตปีกเลือดผู้ดีกล่าวว่าผมคิดว่าโกนาเต้เขาน่าจะเรียนภาษาสเปนไปแล้วเพราะคุณก็รู้จักทีมอย่างเรอัลมาดริดพวกเขาแย่มากเลยนะถ้าลิเวอร์พูลเสียโกนาเต้ไปตอนนี้พวกเขาจะเสียเปรียบทีมอื่นๆและอ่อนแอลงดังนั้นผมคงไม่คิดว่าลิเวอร์พูลจะเสียเข้าไปแบบฟรีๆลิเวอร์พูลไม่ได้จ่ายเงินเกินตัวหรือค่าตัวแพงๆเพื่อเซ็นสัญญากับเขาและเขาก็รับใช้สโมสรอย่างดีเยี่ยมดังนั้นถ้าเขาอยู่ต่ออีกสักฤดูกาลระหว่างที่เรากำลังหาตัวแทนชั้นยอดเข้ามาได้ผมก็ยินดีส่วนปีหน้าถ้าเขาย้ายออกไปเราจะขอขอบคุณเขาสำหรับสิ่งที่เขามอบให้กับสโมสร และเราจะได้ตัวมาร์คเกฮีมาร่วมทีมแบบฟรีๆหรือเราจะตกลงสัญญากันในเดือนกรกฎาคมก็ได้ลิเวอร์พูลอยู่ในสถานะที่ดีมากๆเกฮีอาจจะเก่งกว่าโกนาเต้เล็กน้อยเพราะความสามารถในการครอบครองบอลของเขาเขาเป็นผู้เล่นที่ครอบครองบอลได้ดีเขาเป็นผู้เล่นที่เล่นบอลได้ดีกว่า อย่างไรก็ตามนอกจากเกฮีแล้วนะครับลิเวอร์พูลยังให้ความสนใจกองหลังอีก3รายประกอบไปด้วยโจเอล ออเดเนสจากคลับบรูกคอนสแตนตินอส คูเรียดาคิสจากบวกและโจโอนี่เลโอนี่จากปามา ดิวสะเทือนพรีเมียร์ลีกลิเวอร์พูลลุ้นอีกเฮือกคว้าอิซักหลังนิวคาสเซิลเดินเกมล่าแจ็คสันเปิดทางย้ายทีมจุดประกายความหวังหงแดงอีกครั้ง ความหวังของหงแดงลิเวอร์พูลในการไล่ล่าลายเซ็นอเล็กซานเดอร์อิซัก ดาวยิงพระกาฬของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดถูกจุดประกายขึ้นมาอีกครั้งอย่างมีนัยสำคัญ หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับก็เสนอจำนวนเงิน110ล้านปอนด์ถูกปฏิเสธไปอย่างไม่ใยดี เดิมทีอุปสรรคสำคัญก็คือทีมของเอ็ดดี้ฮาวยังไม่มีตัวแต่ตัวแทนที่สมน้ำสมเนื้อแต่สถานการณ์ล่าสุดกำลังจะเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง โดมิโนตัวแรกแจ็คสันคือคำตอบสุดท้าย รายงานด่วนจากทีมทอล์กระบุว่านิวคาสเซิลได้เบนเข็มเต็มกำลังไปที่นิโคลัสแจ็คสันกองหน้าของเชลซีและยกให้เป็นเป้าหมายเบอร์หนึ่งในการเสริมทัพซัมเมอร์นี้ แหล่งข่าวเปิดเผยนะครับว่าสาริกาดงได้เปิดฉากเจรจากับเอเย่นต์ของนักเตะไปแล้วโดยดาวยิงทีมชาติเซเนกัลเปิดใจที่จะย้ายทีมเพื่อโอกาสการลงเล่นอย่างสม่ำเสมอ หลังทัพสิงห์บลูมีตัวเลือกในแดนหน้าล้นทีมและการเจรจาเงื่อนไขส่วนตัวจึงไม่น่าเป็นปัญหา สมการย้ายทีมขาย150 ล้านปอนด์ซื้อ70 ล้านปอนด์เดี๋ยวนี้มีความน่าจะเป็นสูงในเชิงธุรกิจเชลซีตั้งค่าตัวแจ็คสันไว้ที่70 ล้านปอนด์ซึ่งหากนิวคาสเซิลยอมจ่ายพวกเขาก็พร้อมที่จะปล่อยอีซักออกจากทีมทันทีด้วยค่าตัวมหาศาลถึง150 ล้านปอนด์นั่นหมายความว่าหากดีลนี้สำเร็จนิวคาสเซิลจะไม่เพียงแต่ได้ตัวแทนชั้นดีแต่ยังเหลือกำไรเข้ากระเป๋าสูงถึง80 ล้านปอนด์เพื่อนำไปบริหารจัดการทีมต่อไป วงในคอนเฟิร์มบทบาทของอีซักจบลงแล้วตอกย้ำความน่าจะเป็นของดีลนี้เดวิดออสตินนักข่าวฟุตบอลชื่อดังจากเดอะแอตแลนติกรายงานอย่างชัดเจนว่าบทบาทของอีซักกับนิวคาสเซิลได้จบลงไปแล้วและสโมสรกำลังหาตัวแทนอย่างจริงจังนิวคาสเซิลมีสัญญาจนถึงปี 2028 ทำให้พวกเขากุมอำนาจต่อรองเอาไว้ได้แต่พวกเขารู้สถานการณ์ดีและกำลังเดินหน้าหาตัวแทนที่เหมาะสมออสตินกล่าว บทสรุปของมหากาพย์นี้ยังต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับแต่การเคลื่อนไหวล่าสุดของนิวคาสเซิลเปรียบเสมือนการส่งสัญญาณไฟเขียวให้กับลิเวอร์พูลเตรียมทุ่มเงินสถิติสโมสรเพื่อกระชากลายเซ็นของอเล็กซานเดอร์อิชักมาร่วมทีมในท้ายที่สุดแฟนบอลหงแดงมีสิทธิ์ฝันถึงกองหน้าคนใหม่ได้เลยนะฮะ ด่วนสะเทือนเซนต์เจมส์พาร์คเอเย่นของอีซักเดินเกมเบียบนิวคาสเซิลเปิดทางซบลิเวอร์พูลสถานเดียว ประเด็นร้อนวงการฟุตบอลพรีเมียร์ลีกมาร์คดักลาสนักข่าวชื่อดังเปิดประเด็นสำคัญที่อาจนำไปสู่การแตกหักระหว่างอเล็กซานเดอร์อิซักและสโมสรนิวคาสเซิลโดยชี้ว่าเอเย่นส่วนตัวของดาวยิงทีมชาติสวีเดนกำลังวางแผนใช้ไม้แข็งเพื่อบีบให้สโมสรจำใจจะต้องปล่อยตัวนักเตะออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ และข่าวระบุนะครับว่าแผนการดังกล่าวอาจถึงขั้นที่อิซักจะยืนกรานปฏิเสธการลงสนามให้กับทัพสาลิกาดงอีกต่อไปเพื่อแสดงเจตนารมณ์ที่ชัดเจนว่าต้องการย้ายทีมเท่านั้นและที่สำคัญคือได้ปักหมุดเป้าหมายไว้ที่ลิเวอร์พูลเป็นปลายทางเพียงแห่งเดียว ทำไมต้องเป็นลิเวอร์พูลรายงานระบุเพิ่มเติมว่าหงแดงได้ทำการประเมินและมองว่าอเล็กซานเดอร์อิซักคือหนึ่งในเป้าหมายที่ไม่กี่รายที่ผ่านเกณฑ์คัดเลือกอันเข้มข้นของสโมสรโดยมีคุณสมบัติครบถ้วนที่จะก้าวเข้ามาเป็นผู้เล่นตัวจริงในถิ่นแอนฟิลด์ได้ในทันทีและถูกวางให้เป็นกำลังหลักคนสำคัญในแผนการสร้างทีมระยะยาวสถานการณ์นี้นะเป็นการสร้างแรงกดดันมหาศาลให้กับนิวคาสเซิลที่ต้องเลือกระหว่างการรั้งนักเตะคนสำคัญที่อาจไม่มีใจลงเล่นให้กับทีมอีกต่อไปหรือยอมรับข้อเสนอเพื่อปล่อยตัวเขาไปยังคู่แข่งร่วมลีกโดยตรงบทสรุปของมหากาพย์ครั้งนี้จะเป็นอย่างไรต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับ ฟิมปงตั้งฉายามิสเตอร์1-1ให้ลิโอเอ็นคูโมฮาแข้งดาวรุ่งพุ่งแรงของลิเวอร์พูล แจ้งเกิดมิสเตอร์1-1สองฟอร์มลิโอเอ็นคูโมฮาดาวรุ่งในวัย 16 ปีผู้สั่นสะเทือนปรีซีซั่นหงแดง ท่ามกลางแข้งซูเปอร์สตาร์ที่ตบเท้าเข้าสู่แอนฟิลด์ในฤดูกาลใหม่ชื่อของลิโอเอ็นคูโมฮาดาวรุ่งในวัยเพียงแค่ 16 ปีกลับกลายเป็น Talk of the Town สร้างความฮือฮาไปทั่วแคมป์ลิเวอร์พูลหลังโชว์ฟอร์มเทพด้วยการโซโล่เดี่ยวพังตะข่ายคู่แข่งถึง2ครั้งจนเพื่อนร่วมทีมใหม่อย่างเจมี่ฟิมปงต้องยกฉายาสุดคมให้ว่ามิสเตอร์1-1 การแจ้งเกิดครั้งนี้อาจไม่ใช่แค่พลุไฟที่จุดแล้วดับไปเพราะฟอร์มอันร้อนแรงของเขาอาจทำให้อาร์เนอร์สล็อตต้องหันมามองและอาจเป็นคำตอบสำหรับตำแหน่งปีกซ้ายที่ว่างลงก็เป็นได้ ที่มาของฉายามิสเตอร์1-1 ฉายานี้ไม่ใช่การอวยเกินจริงแต่มาจากสายตาของเพื่อนร่วมทีมที่เห็นฟอร์มจะๆในสนามโดยฟิมปงแบ็คขวาตัวใหม่ได้กล่าวถึงเอ็นกูโมฮาในวิดีโอของสโมสรว่านั่นแหละมิสเตอร์1-1 ตัวจริง ซึ่งตอกย้ำสไตล์การเล่นอันกล้าหาญของเจ้าหนูรายนี้ซึ่งทั้ง2ประตูในปรีซีซั่นก็มาจากการกระชากเล็กเลื้อยฝ่าแนวรับคู่แข่งด้วยตัวคนเดียว ฟอร์มร้อนแรงที่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เอ็นคูมาฮาอดีตเพชรเม็ดงามจากอะคาเดมี่ของเชลซีแสดงให้เห็นแล้วว่าเขาพร้อมสำหรับความท้าทายใหม่ สร้างประวัติศาสตร์เป็นผู้เล่นอายุน้อยที่สุดที่ลงเล่นในเกมอย่างเป็นทางการให้กับสโมสร ผลงานที่เป็นรูปธรรมเกมกับแอตเลติกเบลเบาซัด1ลูกกับอีก1แอสซิสต์เกมกับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสซัด1ประตูสุดสวย สถิติที่โดดเด่นมีสถิติการเลี้ยงบอลผ่านคู่แข่งสำเร็จในอัตราที่สูงสร้างความปั่นป่วนให้กับแนวรับคู่แข่งทุกเกมที่ลงสนาม โอกาสท่ามกลางเครื่องหมายคำถามการย้ายออกไปของลุยดิอาร์ตทำให้ตำแหน่งปีกซ้ายจอมกระชากเล็กเลื้อยของลิเวอร์พูลว่างลงซึ่งเป็นสไตล์ที่ตรงกับเอ็นกูโมฮาอย่างพอดิบพอดีอย่างไรก็ตามเส้นทางของเขายังเต็มไปด้วยความท้าทายเมื่อทีมยังมีข่าวกับปีกชื่อดังอย่างบาสลีย์บาโคล่าและโลดิโก สล็อตชมแต่ขอเบรกเตือนอย่าพึ่งคาดหวังสูงอาร์เนอร์สล็อตผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลยอมรับว่าฟอร์มการเล่นของเอ็นกูโมฮานั้นน่าจับตามองมากแต่ก็รีบเบรกกระแสความคาดหวังที่พุ่งสูงขึ้น ผลกระทบที่เขามีต่อทีมน่าจะประทับใจมากแต่พรีเมียร์ลีกมันเป็นอีกระดับหนึ่งเขาต้องรักษาความสม่ำเสมอและแสดงมันออกมาในทุกวันถ้าทำได้คืนนี้จะไม่ใช่ครั้งสุดท้ายที่เราเห็นเขาลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลแน่นอนการแจ้งเกิดของเอ็นคูโมฮาคือสัญญาณแห่งอนาคตที่สดใสของลิเวอร์พูลแต่คำเตือนของสล็อตก็ชี้เห็นว่าทุกสายตาในสนามซ้อมและสนามแข่งกำลังจับจ้องมองว่ามิสเตอร์1-1 คนนี้จะก้าวข้ามจากดาวรุ่งน่าจับตาไปสู่กำลังหลักของทีมได้หรือไม่บทพิสูจน์ที่แท้จริงของเขาเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้น ด่วนหงเต็งจ๋าจอปันหน้ายักษ์อิตาลีฉกเลโอนี่กำแพงเหล็กแห่งอนาคต ว้ายคือเป็นดังสี่ครับพ่อแม่พี่น้องเป็นเต็งหนึ่งเสยเลยลิเวอร์พูลของเราการเป็นตัวเต็งแบบนอนมาในศึกชิงลายเซ็นโจนี่เลโอนี่ประกันหลังวันนิคิดในวัย 18 ปีของปาม่า แม้จะมีคู่แข่งระดับบิ๊กเนมอย่างอินเตอร์มิลานและยูเวนตุสรุมจีแต่กูรูตลาดการซื้อขายนักเตะอย่างฟาบิโซโรมาโนชี้ชัดหากหงแดงเอาจริงคู่แข่งก็ยากที่จะต้านทานไหว ในขณะที่ตลาดการสแกนนักเตะกำลังนับถอยหลังสู่ช่วงโค้งสุดท้าย แม้เกมรุกจะได้รับการเสริมทัพจนน่าตื่นเต้นแต่ภารกิจเร่งด่วนที่สุดของอาร์เนอ สล็อตกุนซือลิเวอร์พูลคือการปิดจุดอ่อนในแนวรับซึ่งทีมคงไม่เสี่ยงเข้าสู่ฤดูกาลใหม่ด้วยเซนเตอร์แบ็กอาชีพเพียง3รายอย่างแน่นอน ริชาร์ด นิวผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ได้รับโจทย์ที่ชัดเจนในการเฟ้นหาดาวรุ่งเปี่ยมด้วยศักยภาพและชื่อของโจวานนี่ เลโอนี่ก็โดดเด่นขึ้นมาเป็นเป้าหมายอันดับต้นๆแล้วทำไมต้องเป็นเลโอนี่ดาวรุ่งพุ่งแรงแจ้งเกิดเต็มตัวในเกาโชเซียอิตาลีฤดูกาลล่าสุดลงเล่นถึง17เกมในวัยเพียง18ปี สรีระสุดแกร่งด้วยความสูงถึง6ฟุต5นิ้วหรือสูงประมาณ196เซนติเมตรทำให้เขาเป็นปราการหลังที่น่าเกรงขาม สายตาของฮิวผอ.กีฬาหงแดงมีความเชี่ยวชาญในตลาดอิตาลีและเล็งเห็นเพชรเม็ดงามรายนี้ โรมาโน่ฟันธงลิเวอร์พูลถือไพ่เหนือกว่า ฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับนักข่าวระดับที่1ได้เปิดเผยผ่านช่อง YouTube Channel ของเขาว่าทุกคนในอิตาลีทั้งอินเตอร์ยูเว่ต่างก็จับตาดูเลโอนี่แต่ยังไม่มีใครยื่นข้อเสนออย่างจริงจัง เป็นที่ชัดเจนว่าหากลิเวอร์พูลตัดสินใจที่จะเล่ล่าตัวเลโอนี่ทุกอย่างจะเปลี่ยนไปมันจะยากมากสำหรับทีมอื่นที่จะแข่งขันด้วยโรมาโน่เสริม โรมาโน่ยังยืนยันด้วยว่าเลโอนี่อยู่ในลิสต์เป้าหมายของลิเวอร์พูลจริงแต่ยังอยู่ในขั้นตอนการพิจารณายังไม่ได้มีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการ อุปสรรคและความท้าทายแม้ลิเวอร์พูลจะมีภาษีดีที่สุดนะครับแต่ดีลนี้อาจไม่จบง่ายๆโดยค่าตัวที่คาดการณ์กันว่าอาจจะสูงถึง30ล้านปอนด์ซึ่งอาจเป็นราคาที่หงแดงต้องชั่งใจหลังทุ่มเงินไปพอสมควรแล้วในช่วงซัมเมอร์นี้ นอกจากเลโอนี่แล้วลิเวอร์พูลยังมีชื่อของโจเอล ออเดเนสของขับบุกและคอนสแตนตินอส คูเรลาคิสของวอลบวกเป็นแผนสำรองอีกด้วย เหลือเวลาอีกเพียงไม่ถึง3สัปดาห์ก่อนตลาดปิดแฟนบอลเดอะค็อปต้องจับตาดูอย่างไม่กระพริบตาริชาร์ด ฮิวจะปิดดีลประกันหลังคนใหม่ได้ทันเวลาหรือไม่และคนนั้นจะเป็นโจนี่เลโอนี่ตามคาดหรือเปล่าต้องรุ้นติดตามชม เดอะค็อปว่าไงกูรูเชียร์หงแดงคว้าฟานเฮเคเสริมแนวรับ แกมเบลลี่นะครับผู้เชี่ยวชาญด้านตลาดการสแกนนักเตะจากเดอะเมลสื่อชื่อดังก็ออกมาสนับสนุนยกมือให้ลิเวอร์พูลเดินหน้าคว้าตัวยานพอลฟานเฮเค กำลังจอมแกร่งชาวฮอลแลนด์ของไบรตันไปเสริมทัพและนักเตะมีท่าทีจะไม่ขยายสัญญาชุดใหม่กับนกนางนวลไบรตันออกไป ลิเวอร์พูลกำลังมองหาเซ็นเตอร์ฮาล์ฟคนใหม่หลังจากที่จาเรลคอนซ่าย้ายไปสู่ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเมื่อเดือนที่แล้วก็ทำให้กุนซืออาร์เนอ สล็อต เหลือกองหลังตัวหลักภายในทีมเพียง3คนได้แก่โกนาเต้โจโกเมสและเวอร์จิลฟานไดค์ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาลิเวอร์พูลเน้นหนักไปที่พื้นที่แนวรุกด้วยการพยายามดึงอเล็กซานเดอร์อิซักกองหน้าชาวสวีเดนมาจากนิวคาสเซิลแต่บรรดาแฟนบอลเดอะคัพหลายคนก็เริ่มกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์แนวรับเช่นกัน รายงานล่าสุดระบุว่าลิเวอร์พูลให้ความสนใจโจโอวานี่ เลโอนี่กองหลังดาวรุ่งของปาม่าอย่างมากและมาร์คเกฮิกัปตันทีมคริสตัลพาเลซแต่ในมุมมองของเบลลี่เชื่อว่าฟานเฮเคเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมของหงแดงเช่นเดียวกัน เบลลี่กล่าวผ่าน Rising the Cup สื่อชื่อดังว่าผมคิดว่าเขาจะได้สัญญาฉบับใหม่จากไบรตันมันเป็นสัญญาณที่น่าสนใจและคงไม่แปลกใจเลยถ้าลิเวอร์พูลสนใจเขา เรารู้ว่าพวกเขาจับตาดูนักเตะของไบรตันเป็นประจำแล้วทำไมพวกเขาถึงไม่พิจารณาฟานเฮเคล่ะ เขาคงไม่ได้มีค่าตัวที่ถูกหรอกนะนั่นคือปัญหาเขาน่าจะอยู่ในกลุ่มกับตัวแทนของโกนาเต้มากกว่าเขาคงไม่มาแอนฟิลด์เพื่อเป็นตัวเลือกที่3โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคิดถึงโอกาสไปฟุตบอลโลกของเขาฟานเฮเก้ในวัย 25 ปีนะครับย้ายจาก NAC เบรดาในลีกฮอลแลนด์มาเล่นกับไบรตันในปี 2021 โดยลงสนามไปรวมทุกรายการ 168 เกมซัดไป 7 ประตูและเป็นหนึ่งในกองหลังที่น่าจับตามองที่สุดของศึกพรีเมียร์ลีกตลอดหลายปีที่ผ่านมานะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเย็นของที่ 8 สิงหาคม ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ